สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แชมป์คนใหม่ล่าสุดของประเทศไทยมวยสากล รุ่นเท่าไหร่ครับ
ครับผม 135 ปอนด์ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรฉัตรชัย สาสกุลยิมครับ ครับผม
เมื่อก่อนต่อยมวยไทยนะหน้าตาคุ้นมากเลย
ครับ ครับผม
สมัยก่อนต่อยมวยไทยชื่ออะไรครับ
แก่นตะวันเพิ่มศักดิ์ยิมครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างตอนต่อยมวยไทย เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนก็ต่อยมวยไทยก็สนุกมากครับ ตอนชกมวยไทยก็ ชกเวทีมวยลุมพินีราชดำเนิน แล้วก็มวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ 2 for you ประมาณวันศุกร์ครับผม
ครับก็ถือว่ามีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยนะ
ศึก ครับ ครับผม
ต่อยอยู่ในสายงานของเพชรยินดีนะเป็นหลักเลยนะ
ใช่ครับ แล้วก็ศึกวันมิตรชัยนะครับ
วันมิตรชัยด้วย
ครับผม ครับ
แล้วก็เป็นยังไงครับทำไมถึงได้มาต่อยมวยสากลเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ก็คุณพ่ออยากให้ลองชกมวยสากลอาชีพดูครับ เพราะว่าตอนเด็กผมก็ได้เรียนรู้มวยสากลมาพ่อบอกเดี๋ยวเองลองมาต่อยสากลอาชีพดูนะ ผมก็เลยลองมาดูครับ คุณพ่อก็พามาฝากที่ค่ายสาสกุลยิมครับของครูหนึ่งครับผม
ช่วงปีอะไรครับตอนนั้น
ช่วงปี 2563 ครับ
ช่วงโควิดนะ
ครับผม
รู้สึกว่าช่วงนั้นเราก็จะเว้นเบนเข็มเลย
ใช่ครับ
แล้วมาต่อยมาซ้อมอยู่นานแค่ไหนครับถึงได้ turn pro มาต่อยอาชีพสากล
ก็ ประมาณ4-5 เดือนครับผมครับ
แล้วตอนมาต่อยใหม่ๆครูหนึ่งได้คุยอะไรกับเราบ้างไหมมีแววบ้างไหมเนี่ย
ก็ครูหนึ่งเขาบอกให้ผมดึงให้ช้าลงเพราะว่าผมเคยชกมวยสากลสมัครเล่นมาก่อนครับ
ครับ
ครับผมแต่ดึงให้ช้าลงต่อยให้แม่นขึ้นออกอาวุธให้มันหนักขึ้นครับผม
เน้น
ครับ เน้นครับ
เพราะว่ามวยสากลนี่เขาจะแบบจุกจิกเยอะ
ใช่ครับ
แล้วตอนต่อยมวยสากลประสบความสำเร็จระดับไหนครับ
ต่อยมวยสากล
ที่ต่อยสมัครเล่นนะครับ
สมัครเล่นก็เป็นแชมป์ กรมพละรุ่น 64 กิโลกรัมครับ แล้วก็เป็นแชมป์เยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่น 64 กิโลกรัมครับ
โอ้ถือว่าพื้นฐานดีเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อก็บอกว่ามาต่อย แบบมืออาชีพเลย professional เลย
ครับผม ครับ
ไฟต์แรกต่อยกับใครจำได้ไหม
มวยสากลอะ
มวยสากลอาชีพอะครับ
มวยสากลอาชีพก็ต่อยกับวัชรินทร์เดนแมนครับ
ครับ
หรือว่าตีตีสิทธิ์ปีเตอร์คือว่าเขาเป็นคนดังช่อง YouTube ครับ เพราะว่านั้นก็เคยต่อยสมัครเล่นมาก่อนครับผม
ครับแล้วผลการชกเป็นไงครับไฟต์แรก
ครับ ผมชนะคะแนนครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมาต่อยอีกกี่ไฟต์ครับถึงจะได้มาเป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ต่อยอีกประมาณ 11 ครั้งครับ
ครับ
โดยการต่อยที่เวทีมวยค่ายสิงห์มนัสศักดิ์ ของพี่สิริมงคลแล้วก็ของป่าไฟครับผม
ครับ
ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ไฟต์ล่าสุดก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์ประเทศไทยครับ
ครับ
ครับผม
เคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
ก็ไม่ครับก็ไม่เคยคิดไม่เคยคิดมาก่อนครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งความสามารถเราได้สองเส้นทางเรามาถูกทางแล้ว
ครับผม
นะครับหลังจากที่ได้แชมป์ประเทศไทยแล้วครับมีแผนการชกยังไงต่อ
ก็แผนชกผมก็ขอ ขอฟิตซ้อมไปเรื่อยๆแล้วก็ขอต้องไอ้นี่ครับต้องดูไปเรื่อยๆครับว่ายังไงคือผมค่อยๆไปครับเพราะว่าผมมองว่าผมยังไม่เก่งครับผมต้องพัฒนาตัวเองอีกเยอะครับจะขยันจะตั้งใจซ้อมจะตั้งใจทำครับไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังครับครับผม
ต่อยมวยสากลอาชีพมากี่ไฟต์แล้ว
ผมต่อยมวยสากลอาชีพมา11 ครั้งครับ
ผลการแข่งขันเป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อก10ชนะน็อก11 ครั้งชนะคะแนนครั้งหนึ่งครับผม
เท่ากับ 11 ไฟต์ชนะรวด
ครับ
ชนะน็อก
ครับ
10ชนะคะแนน 1โอ้โหสถิติไม่ธรรมดา
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้แชมป์ประเทศไทยก็โอกาสที่จะก้าวไปแชมป์ย่อยๆก่อน
ครับ
มีแน่นอน
ครับผม
นะครับแล้วก็คิดว่ารุ่นไหนที่เหมาะสมกับเราที่สุดครับ
ก็ รุ่นคือผมต่อยสองหนักครับ135 ปอนด์140 135 ปอนด์140ก็ได้ครับถ้าพิกัดที่ดีสุดก็135ก็ได้ครับหรือ140ก็ได้ครับสองน้ำหนักเลยครับของผม
ครับ
ได้ทั้งสองน้ำหนักครับ
ได้ข่าวมาว่าเดือนสิงหาจะต้องไปต่อยที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ได้รับเทียบเชิญมาด้วยนะ
ครับผม
ญี่ปุ่นนี่ใครได้ไปต่อยถือว่าไม่ธรรมดานะเพราะเขาคัดนักมวย
ครับ ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างแล้วไปได้ยังไง
ก็ ต้องขอขอบคุณพี่ภูมินะครับที่ว่าคนคอยผลักดันผมแล้วก็ครูหนึ่งชัดชัยแล้วก็คุณพ่อเพิ่มศักดิ์สอนรามครับผู้อยู่เบื้องหลังของผมที่ผมไม่ได้ไปชกญี่ปุ่นครับถ้าไม่มี3คนนี้ผมคงไม่ได้ไปชกญี่ปุ่นครับคุณพ่อแล้วก็ครูหนึ่งชัดชัยพี่ภูมิแล้วก็พี่ไม้สุริยันสอนรุ่งวิสัยครับคนคอยสตาฟคนคอยดูแลครับผม
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่ภูมิครับเพราะว่าถ้าผมไม่มีพี่ภูมิผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ครับ
ครับ
คนคอยผลักดันผมแล้วก็ครูหนึ่งนะครับคอยให้กำลังใจผมคอยสอนว่าอาร์มต้องต่อยอย่างนี้ก็ครูหนึ่งครับ แล้วก็ หัวใจหลักสำคัญก็คือคุณพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยบอกให้ผมสู้อะไรตลอดแม้เราจะผ่านอะไรมาเราต้องสู้ ครับ
พูดให้เป็นเกียรติท่านหน่อยครับชื่อนามสกุลคุณพ่อครับ
คุณพ่อบุญเพิ่มบุญเหมาะครับหรือคุณพ่อเพิ่มศักดิ์สอนรามครับผม
โอ้นะครับ
ครับ
คิดว่าถึงวันนี้เขาเห็นแก่นตะวันนะหรือว่าเพชรฉัตรชัยคงดีใจมากนะ
ครับ
แล้วอ่ะครับ
วันนี้คุณพ่อมาเชียร์นะคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์นะครับวันนี้
ที่นั่งอยู่สักครู่นี้ป่ะ
ใช่ครับนั่นคุณพ่อครับ
โอ้ ครับผม หลังจากที่เราประสบความสำเร็จในมวยสากลแล้วคิดจะกลับไปต่อยมวยไทยไหม
ก็คือเรื่องพวกนี้ต้องปรึกษาครูหนึ่งฉัตรชัยครับเพราะว่าครูหนึ่งฉัตรชัยเป็น คนดูแลเป็นไอ้นี่ผมครับ
ครับ
ครับผม ครับ
เดือนสิงหาจะไปต่อยกับใครครับได้เตรียมตัวไว้ขนาดไหนแล้ว
ก็เห็นคร่าวๆมาว่าก็การฟิตซ้อมก็ซ้อมดีค่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆครับผมน่าจะเป็น อาโซะมั้งแต่ผมไม่รู้ชื่อนามสกุลเขาครับเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาต่อยน่าจะต่อยมาเยอะกว่าผมครับ
ครับ ไปต่อยนี่ร่วมรายการกับใครครับ
ครับผม เพชรโกศลกรีนสุดะแล้วก็เพชรสุริยนต์กรีนสุดะครับ
ต่อยวันเดียวกันเลยเหรอ
ไม่ครับคือ เพชรโกศลในวันที่11ของผมในวันที่7สิงหาครับ
เท่ากับวันที่7ที่ต่อย
ก็พร้อมเพชรสุริยนต์ครับ
อ๋อนะครับเท่ากับมีตัวแทนนักมวยไทย2คนไปต่อยวันที่7 ส่วนวันที่11เป็น
ครับผม ครับ
เพชรโกศล
ใช่ครับ
อ่ะ สำหรับการที่จะเดินทางอะไรเนี่ยเราได้เตรียมตัวหรือยังเช่นขอวีซ่าอะไรเนี่ย
ก็ผมก็ไปทำพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้วครับและเรื่องวีซ่าก็คงให้พี่ภูมิจัดการครับผมเพราะว่าพาสปอร์ตผมมีแล้วครับ
ครับ ทั้งสองคนเนี่ยเขาสวมสีเสื้อกรีนซือดากันแล้วทั้งเพชรสุริยนต์เพชรโกศลนะและแถมมีคุณนฤทธิ์สิงหาวังชาให้การสนับสนุนด้วยอ่ะเรามีสีเสื้อหรือยังทุกวันนี้
ครับ ครับ ก็เป็นมีสีเสื้อของคุณหนึ่งฉัตรชัยที่จริงผมเป็นมวยของคุณหนึ่งฉัตรชัย สาสกุลครับแต่ว่าพี่ภูมิก็เป็นทีมงานเดียวกันครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะให้ผมใช้อะไรแต่ว่า
ครับ
นั่นนะครับแต่ผมรู้อย่างเดียวคือว่าผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับคนที่คอยสนับสนุนผมครับ
ครับ
พี่ภูมิครูหนึ่งและคุณพ่อผมครับ
ครับตอนนี้เราใช้คำว่าเพชรฉัตรชัย สาสกุล
ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดสปอนเซอร์ใครจะมาสนับสนุนเรามาคุยกัน กับเรากับพี่หนึ่งได้เลย
ใช่ครับ
ครับฝากอะไรถึงแฟนๆให้กำลังใจหน่อยครับ
ก็ ผมจะตั้งใจทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับจะไม่ทำให้แฟนมวยทุกท่านผิดหวังครับโดยเฉพาะคุณพ่อพี่ภูมิและครูหนึ่งครับผมขอบคุณครับที่กรุณาช่วยเชียร์ผมครับเพชรฉัตรชัย สาสกุลจะไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ